จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล สวัสดี อาวุธไปไหน อาวุธ อ๋อ อยู่นี่ บางคนบอกอะไร มาสอนหนังสือมีอาวุธด้วย แน่นอนครับ นี่ ทั้งดาบทั้งปืน เอามาทำไม เอามายิงคนไม่ตั้งใจฟัง <laughs> ไม่ใช่นะครับ อ่ะ ดูนี่ อ่ะ ก่อนจะเข้าเรื่อง วันนี้มีเด็กป สี่ ถามพี่แป๊กแล้ว โอ้โห หน้าแตกเลยพี่แป๊ก หน้าแตกมาก อ่ะ พี่แป๊กถามพวกเราแล้วกันนะ พวกเราว่า ระหว่าง เงินกับสมองเนี่ย เลือกอะไร พวกเราเลือกอะไร อ่ะ คิดซิ คิดซิ นับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เลือกแล้วใช่ไหม หลายหลายคนเนี่ย ก็ต้องเลือกสมอง ถูกไหมครับ เด็กป สี่ บอกว่า ถูกแล้วแหละ ที่เราเลือกสมอง ที่พี่แป๊กเลือกสมอง ถามทำไม แป๊กถามทำไมอ่ะ ก็พี่แป๊กต้องเลือกสิ่งที่ตัวเองไม่มีไง แงว <laughs> นะครับ เป็นการด่าทางอ้อม <laughs> นะ โดยไม่รู้ตัว อ่ะ โอเคครับ เมื่อวานเนี่ย เรียนเรื่องหอรมอคลิปที่แล้วใช่ไหมครับ วันนี้ก็จะเรียนหอรมออีกนะครับ แต่เป็นโจทย์ปัญหา เปิดไปเลย หน้าที่ ยี่สิบ หน้า ยี่สิบ ครับ หน้า ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ อ่ะ ดูก่อน มาดูก่อนว่า เอ๊ะ พี่แป๊กรู้ได้ยังไงว่า มันคือเรื่องหอรมอ อ่ะ ดูนี่ ชึก สังเกตก่อนนะครับ โจทย์ปัญหาหอรมอหน้า ยี่สิบ ให้ลูกสังเกตอย่างนี้ มันจะต้องมีคำว่าแบ่งตัดแยกแล้วมากที่สุด สองคำนี้เนี่ยเป็น keyword หรือเป็น guideline ว่ามันคือเรื่องหอรมอ เอาของมาแบ่งแล้วเยอะที่สุดนะครับ เช่นข้อนี้เขาบอกว่ามีส้มอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ผล มะม่วง สองร้อยสิบ มะละกอ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เอามาแบ่ง เอาขีดเส้นใต้เลยลูก ขีดเส้นใต้คำว่าแบ่งเลย แบ่งออกเป็นกองกองแล้วได้เยอะที่สุดเนี่ยฮะ สองคำนี้เลยครับ ที่จะบอกว่าเป็นเรื่องหอรมอ นะครับ แต่ว่านั่นแหละ เราต้องเข้าใจด้วยว่าถึงแม้จะเป็นหอรมอก็จริงแต่มันมีเรื่องราว เพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบให้ตรงคำถามด้วยนะ เอาละ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าต้องเอาพวกนี้มาหาหอรมอนะครับ มีส้ม มีมะ มีมะละกอ คุณแม่เขียนตัวย่อนะ ส้ม มะ มะละกอ โอเคไหมครับ มีส้มอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มีมะละกออยู่ สองร้อยสิบ มีมะ เอ้ย โทษที มีมะม่วงอยู่ สองร้อยสิบ มีมะละกอ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตอนนี้เราก็เอามาหาหอรมอแล้ว โดยครูแบ็คใช้วิธีการตั้งหารนะเพราะมันง่ายที่สุด ห้าหารหนึ่งร้อยหกสิบห้าได้สามสิบสามครั้ง ห้าหารสองร้อยสิบได้สี่สิบสองครั้ง ห้าหารหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าได้สามสิบเก้าครั้ง หอรมอลูกต้องหารให้ได้ทุกอะไรทุกตัวนะครับ ครั้งแรกครูแบ็คใช้แม่ห้า หลังจากนั้นครูแบ็คมาสังเกตว่า แม่สามยังหารได้อีก แม่สามยังหารได้อีก ก็เอาสามสิบสามหารสามได้สิบเอ็ด สี่สิบสองหารสามได้สิบสี่ สามสิบเก้าหารสามได้สิบสามครับ เสร็จแล้วมาสังเกตอีกว่า เอ๊ะ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบสาม มีอะไรหารลงอีกไหม ซึ่งไม่มีแล้ว พอไม่มีแล้วนะครับ ลูกก็เอาตัวเลขที่เอามาหารเนี่ยคูณกัน ก็จะเป็นหอรมอละ นะครับ ได้ออกมาเป็นสิบห้า หน่วยตรงนี้ก็คือลูกเอาเลขเลขที่ลูกเอามาหาเนี่ย หน่วยเป็นอะไร หอรมอที่ได้ก็หน่วยเดียวกัน แสดงว่าข้อนี้ได้หอรมอมาสิบห้าผล โอเคไหมครับ เอาละทีนี้ลูกดูเรื่องราวให้เข้าใจก่อน เดี๋ยวครูแบ็คให้จดทีเดียวเลยนะครับ พอลูกรู้ว่าเอาละ เราเอาทั้งหมดมาหาหอรมอแล้วจากคำว่ามากที่สุดเนี่ยนะครับ คราวนี้เรื่องราวคืออะไรครับ คำว่าสิบห้าผลมันคืออะไรครับ มันคือการที่ลูกเอาส้มมาแบ่งหนึ่งร้อยหกสิบห้าผลเนี่ยมาแบ่งเท่าๆกันเนี่ย ครั้งละสิบห้าครับ สิบห้า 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 ไปเรื่อยๆ ได้สิบเอ็ดครั้งครับ เลขตรงนี้จะเป็นจำนวนบอกว่าได้กี่ครั้ง สิบห้า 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 ได้สิบเอ็ดกอง ส่วนมะมะละกอมะม่วงสองร้อยสิบ เอามาแบ่งครั้งละสิบห้า ได้สิบสี่กองเนี่ย สิบห้า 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 ได้สิบสี่กอง ส่วนมะละกอเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ผลมาแบ่ง ครั้งละสิบห้า ได้สิบสามกอง สิบห้า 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 ได้สิบสามกอง นะครับ สรุปแล้วผลไม้สามชนิดนี้แบ่งเท่ากันที่ สิบห้า ผล กองละสิบห้า ผล ได้ทั้งหมดกี่กองให้ลูกเอาตรงนี้มาบวกกันให้หมด โอเคไหมครับ เอา สิบเอ็ด สิบสี่ สิบสาม มาบวกกัน ซึ่ง สิบเอ็ด สิบสี่ สิบสาม ก็เอามาจากบรรทัดสุดท้ายนี่ครับ โอเคไหม นี่คือเรื่องราวของโจทย์ที่เกี่ยวกับหอรมอ นะครับ สรุปแล้วโจทย์หอรมอคือการเอาของมาแบ่งเป็นกองกองให้เท่าเท่ากัน แล้วก็แต่ละอันได้มากที่อะไรที่สุด ส่วนได้กี่กองเนี่ยลูกต้องไปดูเศษตรงนี้ โอเคไหมครับ เวลาทำก็เขียนให้เรื่องราวมันเห็นเป็นเรื่องราวอย่างนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เขียนแค่หอรมอสิบห้าผลแล้วก็ตอบมันไม่ใช่นะครับ ต้องต้องมีเรื่องราวตอบให้ครบ องค์ประกอบของโจทย์ด้วย นะครับ โอเค ตรงนี้ถ้าใครจดทันก็จดนะครับ ใครจดไม่ทันก็พอสไว้นะครับ แล้วก็จดให้เรียบร้อย ต่อนะครับ ต่อมาครับ ข้อข้างล่างนี้คุณแบ๊กอยากให้เราทำเอง เปลี่ยนจากส้มมะม่วงมะละกอเป็นลูกออลูกอมฮะ มีฮอน ฮอนนี่คือลูกอมชนิดหนึ่งรสเผ็ดๆหน่อย ซูกัสแล้วก็โอเล่ เหมือนกันเลย เปลี่ยนตัวเลขกับเปลี่ยนชนิดของ ของอาหารแค่นั้นเอง โอเคไหมครับ ลองทำดูนะครับ ในหน้าที่ ยี่สิบ นะครับ เอาละมาดูต่อไปครับ หน้าที่ยี่สิบเอ็ด เอาละ ดูนี่ จำนวนที่มากที่สุดที่หารห้าสิบสามเหลือเศษสามหารสี่สิบหกเหลือเศษหนึ่งจำนวนนั้นคืออะไร เอาละลูกขีดเส้นใต้ความมากที่สุดก่อน ขีดเส้นความมากที่สุด อ่าทอขีดแค่นี้ก่อน นะครับมากที่สุดที่หารครับคำว่าหารด้วย ครับคำนี้ก็รู้แล้วแหละว่าเป็นหอรมอแต่ว่าเราต้องเข้าใจเรื่องราวของโจทย์ด้วยนะครับเอาละมาดูของโจทย์ความหมายของโจทย์ข้อนี้คืออะไรครับดูนี่ฮะ เอาละลูกจดฝั่งซ้ายพร้อมกันก่อนเร็ว จดฝั่งซ้ายพร้อมกันก่อน นะครับโจทย์หมายความว่าห้าสิบสามหารเลขอะไรไม่ทราบเหลือเศษสาม สี่สิบหกหารเลขเดียวกันเหลือเศษหนึ่งถามว่าเลขนั้นเนี่ยคือเลขอะไร แล้วเลขนี้ต้องเป็นเลขที่เยอะที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ด้วย ถ้าคนไม่รู้วิธีการเนี่ยจะต้องนั่งสุ่มไปเรื่อยๆว่าเลขอะไรว่าหารห้าสิบสามเหลือเศษสามหารสี่สิบหกเหลือเศษหนึ่งแล้วต้องเป็นเลขเดียวกัน แล้วต้องเยอะที่สุดด้วย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้การสุ่มอย่างเงี้ยมันช้ามันเสียเวลา แต่ถ้าใครเจอเรื่องนี้นะครับใครเจอเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเมื่อไหร่มีการหารแล้วมากที่สุดเนี่ยให้ลูกรู้เลยว่ามันคือหอรมอ แต่ถ้ามีการหารแล้วเหลือเศษเนี่ยลูกจะหาหอรมอเลยไม่ได้นะครับ ลูกจะต้องเอาหอรมอต้องไปเอาโจทย์กับเศษมาลบเป็นคู่ๆก่อน แล้วค่อยหาหอรมอ นะครับ เช่นห้าสิบสามเหลือเศษสาม ลูกเอาห้าสิบสามลบสามก่อนว่าได้เท่าไหร่ สี่สิบหกเหลือเศษหนึ่งเอาสี่สิบหกลบหนึ่งก่อนว่าได้เท่าไหร่แล้วค่อยเอาจำนวนนั้นแหละมาหาหอรมอ นะครับซึ่งตอนหาหอรมอก็ใช้วิธีการตั้งอะไร ตั้งหารเหมือนกัน นะครับแม่อะไรหารลงนี้ แม่ห้าครับ ห้าสิบกับห้าเก้า สี่สิบห้าโอเคสรุปสี่เหลี่ยมคือห้าครับ สรุปแล้วครับเลขที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้คือเลขอะไรคือเลขห้าครับ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับสรุปแล้วข้อนี้เป็นโจทย์การหาหอรมอแบบเหลือเศษ ถ้าเมื่อไหร่มีคำว่าหารแล้วมากที่สุดคือหอรมอแต่ถ้าไม่การเหลือเศษต้องเอาเศษทำอะไรก่อนครับนี่เขียนไว้แล้วเอาเศษทำอะไรก่อนเศษไปลบก่อน โอเคไหมครับ โอเคตรงนี้ลูกพอสและจดเอาไว้นะครับพอสและจดให้เรียบร้อยนะครับ เอาละ หลังจากที่ลูกพอสจดแล้วนะครับข้างล่างนี่โจทย์เดียวกันเลยครับ หอรมอเหลือเศษหมดเลยครับ อ่าถามว่าครูแป๊กรู้ได้ยังไงว่าเป็นหอรมอเหลือเศษ อันแรกคือมีคำว่ามากที่สุดแล้วหารเนี่ยครับเนี่ยครับ แต่มันเป็นการหารที่เหลือเศษเพราะนั้นต้องทำตามตัวอย่างข้างบนนะครับแสดงว่าตอนที่ลูกตั้งหารเนี่ยลูกจะเอาสี่ร้อยห้าสิบหกเลยได้ไหม ขอบคุณสำหรับคำตอบครับไม่ได้ครับ ต้องเอาสี่ร้อยห้าสิบหกลบใครก่อนลบแปดก่อนแล้วมาเขียนตัวแรก เอาหนึ่งร้อยสามลบห้าแล้วมาเขียนแล้วค่อยหาหอรมอว่าเลขอะไรหารลงแล้วเอามาตอบ ไอ้นี่ก็เหมือนกันครับ มากที่สุดที่หารสาม ห้า สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ เหลือเศษเจ็ดทั้งสองจำนวน ถ้าเหลือเศษเจ็ดทั้งสองจำนวนก็ต้องลบเจ็ดทั้งคู่แล้วค่อยหา นะครับ อันนี้เหลือเศษสิบเอ็ดและเก้าตามลำดับ หมายความว่ายังไง ตัวแรกเนี่ยเหลือเศษสิบเอ็ดก็ต้องลบสิบเอ็ดก่อน ตัวหลังเหลือเศษเก้าก็ต้องลบเก้าแล้วค่อยหาหอรมอ โอเคไหมครับ สรุปวันนี้คุณแม็กสอนโจทย์ปัญหาหอรมอนะครับ แบบที่หนึ่งคือเอาของมาแบ่งแล้วเท่าเท่ากัน แบบที่สองคือหอรมอที่มันมีเหลือเศษ แต่ละอย่างจะมีวิธีคิดของมันเอง นะครับ ทำงานให้เรียบร้อยนะครับ เขียนให้สวยงาม โอเคนะครับ ตกลงเลือกสมองใช่ไหม โอเคครับ เลือกสิ่งที่ตัวเองไม่มีนะ